ละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพุทธศาสนิกชนวัดทองบน ต่างมีความปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้แสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างล้วนสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระราชวิริยะสาหะ ทรงดำรงพระองค์ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชาและวัฒนาสถาพรของประเทศ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก อีกทั้งพลานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ พร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพและพระบารมีเกิดไกลไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่านิกรต่างกาลนามด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ